นี่ครับ นี่ครับจุดอย่างนี้อันนี้จะเอาไปทำไปใช้กับ เตาที่อื่นก็ได้นะครับ พวกเตา ที่ มี ก็สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ทดสอบก่อนส่งเป็นเตา kb5 รุ่นเงินทองไหลมาเทมานะครับ รุ่นนี้ก็ประหยัดแก๊สเบอร์ 5 เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าขอเป็นท่อยาวที่เราได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ ท่อยาวเนี้ยเหมาะสำหรับที่จะใช้ในถัง อบเป็ดอบไก่ที่200 ลิตรนะครับเพื่อเวลาใส่ เตาแล้ว ใส่เตาในถังลงไปเนี่ยท่อจะยาวพ้นออกจากถังมานะครับอย่างในรูปเนี่ยนะครับ พ้นออกจากถังมาเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัววาล์วหมุนก็เป็น วาล์วทองเหลืองนะครับตัวนี้จะทนนะครับเป็นวาล์วนี้ทนนะครับตัวนี้ทนจริงๆนะครับเป็นวาล์วหมุนปรับง่ายนะครับซึ่งปกติแล้วที่เห็นเตาทั่วๆไปเนี่ยจะท่อสั้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันครับสำหรับถัง200 ลิตรก็พ้นออกมานิดนึงนะครับก็ยังดีกว่ารุ่นตามท้องตลาดเนี่ย เวลาใส่เตาเข้าไปแล้วไอ้ตัววาล์วหมุนเนี่ยจะไปอยู่ในถังเลยอันนี้ลูกค้าเอาความปลอดภัยครับทางร้านตลาดแก๊สก็มีสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อถังที่อื่นนะต้องการใช้เตาแก๊ส ใช้ระบบแก๊สนะครับก็ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับเป็นท่อยาวนะครับเป็นท่อยาวนะเป็นท่อยาวออกมาเลยเดี๋ยวเราลองไฟให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับจุดอย่างนี้อันนี้จะเอาไปทำไปใช้กับ เตาที่อื่นก็ได้นะครับพวกเตา ที่ มี ความรัศมีกว้างนะครับ เอาท่อนี้ใส่เข้าไปก็ยังอยู่ตั้งได้เยอะนะครับเป็นถังขนาดใหญ่ๆนะครับ ไฟแรงนะครับไฟแรงนะครับก็ลูกค้าสนใจก็โทรสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับตัวนี้ก็หรี่ได้นะครับ ปนี้ประหยัดแก๊สถึง 50% นะครับไฟจะสวยนะครับไฟจะวนตรงกลางจะวนนะครับตรงกลางจะวนไม่หนีภาชนะเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ ให้ความร้อนสูงนะฮะไฟเขียวสวยเลยนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับสั่งซื้อได้นะครับท่อยาวสำหรับลูกค้าที่ไปซื้อถังอบเป็ดอบไก่นะครับที่ซื้อทาง Shopee อะไรพวกนี้นะครับเขาจะไม่มีแก๊สเขามีแต่ใช้เตาถ่านใช่ไหมครับเราซื้อท่อยาวไปเลยครับปลอดภัยดีนะครับให้ห่างจากตัวถังได้เยอะเลยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่า คงได้รับ ผมได้รับบริการ กับลูกค้าได้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ